สวัสดีครับ LeBlaC ครับ ตอนนี้ใน Path of Exile สอง นะครับ ก็ได้ประกาศลดราคาคลังทั้งหมดภายในเกมแล้ว ใครที่กำเงิน สามร้อย แต้มหรือมากกว่านั้น แล้วง้างจะซื้อกันมาสักพักตั้งแต่เกมเปิดแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ ซึ่งผมนะครับก็จะมาแนะนำว่าคลังแต่ละอันทำอะไรได้บ้าง แล้วเราควรจะซื้ออันไหนดีนะ อย่ามัวเสียเวลาครับ เราไปดูรายละเอียดคลังแต่ละอันกันเลยดีกว่าครับ เริ่มอันแรกนะครับที่ Currency Stash Tab หรือก็คือคลังที่เอาไว้เก็บพวกของ Currency หรือเรียกง่ายๆว่าก็เป็นพวกไอเทม craft ต่างๆ เล็กๆ ที่เราเอาไว้เทรดกับผู้เล่นคนอื่นนั่นเองครับ โดยความพิเศษของตัวคลังนี้นะครับ นั่นก็คือมันก็ตามตัวครับ เอาไว้เก็บ Currency เพียงแต่ว่าตามปกติถ้าเราเก็บ Currency ใช่ไหมครับ มันจะมีจำกัดจำนวน หนึ่ง กองประมาณ ยี่สิบ อัน แล้วเราก็จะต้องกิน หนึ่ง ช่องต่อ ยี่สิบ อัน แต่ถ้าเรามี Currency Stash Tab นะครับ เราก็จะสามารถโยน Currency ประเภทนั้นลงไปตามล็อกของมันแต่ละอันเลยครับ ไม่ต้องเปลืองช่องแต่อย่างใด นอกจากนี้มันก็จะมีรูเล็กๆข้างล่าง เอาไว้เก็บของชิ้นอื่นๆ และก็รูตรงกลางเพื่อง่ายต่อการกดใช้ไอเทมและ craft ของชิ้นนั้นๆนั่นเองครับ ถัดมาคือ Essence Stash Tab นะครับ พวกนี้เนี่ยก็จะเอาไว้เก็บไอเทมประเภท Essence นั่นเองครับ ซึ่งตัว Essence นะครับ มันก็มีหลากสีหลากระดับสุดๆ การมีคลังเก็บไว้ก็ very good เช่นกันครับ ประหยัดช่องไปได้เยอะเลยเด้อ ถัดมาก็จะเป็น Delirium Stash Tab นะครับ เหมือน Essence ครับ ก็เอาไว้เก็บของที่ drop จาก Delirium ครับ ต่อมานะครับคือ Unique Stash Tab โดยอันนี้เนี่ยเราจะเอาไว้เก็บ Unique Item ประเภทต่างๆ ที่เราหาเจอจากภายในเกม ซึ่งเอาเก็บไว้เป็น Collection นะครับ ข้อเสียนะครับ คือเราไม่สามารถยัด Unique ซ้ำสองอันลงไปใน Unique Stash Tab ครับ เก็บได้แค่ หนึ่ง อันเท่านั้น ก็เอาไว้เป็น Collection สะสมเท่ๆ ต่อมาคือ Potion Stash Tab นะครับ โดยตัว Potion Stash Tab นะครับ ก็จะเอาไว้เก็บ Potion ประเภทต่างๆ แต่ว่าในภาค สอง นะครับ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าเรามีขวด Potion แค่ สอง อย่างนะภาคหนึ่งเรามี Potion เพียบแถม charm ก็เอายัดลงไปในนี้ด้วย ก็ไม่ได้อีก เออ ถ้าใครอยากเก็บ Potion ก็อันนี้ก็ very good เหมือนกันครับ ถัดมานะครับคือ Gem Stash Tab ก็ตามชื่อเลยครับ เอาไว้เก็บ Uncut Skill Gem Uncut Support Gem Uncut Spirit Gem ใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ Skill Gem ครับ ทุกอย่างจะมาอยู่ในนี้หมดเลย โดยข้อดีที่ดีที่สุดนอกจากการเก็บนะครับ ก็คือมันจะมีการกรองว่า gem อันนั้นเป็นเลเวลอะไรประเภทไหน เพราะฉะนั้นมีไว้อุ่นใจสุดๆไปเลยครับ ถัดมานะครับก็คือ Stash Tab แบบธรรมดาครับ แล้วก็ Stash Tab แบบ Bundle โดยตัว Stash Tab แบบธรรมดานะครับ มันก็จะเหมือนตัวคลังฟรีที่เราได้มาครับ เราทำอะไรกับมันไม่ได้ก็เป็นช่องเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ โง่ๆ แค่นั้น ส่วน Bundle ก็มาเป็นแพ็คซื้อแบบแพ็คคุ้มกว่าแค่นั้นเองครับ ต่อมานะครับคือ Premium Stash Tab โดยจะมี สาม แบบนะครับ นั่นก็คือ Upgrade Premium Stash Tab โดยตัว Upgrade นะครับจะเปลี่ยนจากไอ้แท็บก่อนหน้านี้ธรรมดาให้กลายเป็น Premium ซึ่งตัว Premium นะครับเราจะสามารถตั้งชื่อแท็บได้เปลี่ยนสีได้ และสามารถเปิดเอาของไปวางขายเพื่อให้ขึ้นในหน้าเว็บเทรดได้นั่นเอง ถ้าใครอยากเทรดของกับผู้เล่นคนอื่นนะครับ ถ้าใครนะครับอยากขายของให้ผู้เล่นคนอื่น ก็ควรจะมี Premium Stash Tab ไว้อย่างน้อย หนึ่ง อันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแบบ bundle ก็เป็น Premium Stash Tab มาแบบ bundle นั่นเองครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Quad Stash Tab โดย Quad Stash Tab นะครับ ก็จะเป็นแบบพรีเมียมครับ แต่มันจะมาในรูปแบบของเอา Quad Stash Tab สี่ อันเนี่ย แต่มันจะมาในรูปแบบของ Premium Stash Tab สี่ อัน มัดรวมกันอยู่ในช่องเดียว มันก็จะใหญ่ๆ แบบนี้ครับ ซึ่งสะดวกต่อการเก็บของมากๆ แต่ข้อเสียก็คือรูปมันจะเล็กครับ บางทีเราอาจจะหาของไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ นอกจากนี้นะครับผมก็จะแนะนำ trick เล็กๆสำหรับการใช้คลังนะครับ โดยที่มันไม่ต้องเป็นคลังแบบพรีเมียมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดคลิกขวาที่แท็บคลังครับ มันจะมี Affinity อยู่ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเราติ๊กแล้ว แล้วเราเลือกประเภทประเภท Affinity ต่างๆ แบบที่เราต้องการเนี่ย เวลาเรากด Control คลิกซ้ายนะครับ ไอเทมในตัวเรานะครับ มันก็จะโยกเข้าไปอยู่ในคลังที่เรากดไว้ตรงตาม Affinity อย่าง gem มันก็จะไปอยู่ในคลังที่เราติ๊ก Affinity เป็น gem หรือ Currency อะไรพวกนี้ครับ มันจะไป auto เลย คุณไม่ต้องมาเปิดทีละแท็บให้เสียเวลา ทีนี้เรามาถึง part ที่สำคัญที่สุดแล้วครับว่าแล้วเราควรจะซื้อคลังอะไรกันดีในช่วงเซลล์นี้ โดยคลังแรกนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้ซื้อมากที่สุดนั่นก็คือ Currency Stash Tab ครับ ด้วยความที่ Currency นะครับมัน drop เยอะบางอันเนี่ยเราอาจจะมีเป็น ห้าร้อย หรือพันเลยก็ได้ แล้วการที่มัน stack ได้ทีละ ยี่สิบสามสิบ อัน มันก็จะกินช่องเยอะมากๆ การมี Currency ถือเป็นเรื่องที่ดีครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น Stash Tab หรือ Premium Stash Tab อันนี้แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็เป็น Premium ไปเลยดีกว่า เพิ่มเงินนิดหน่อย ไม่ต้องอัปเกรดนะครับ เก็บของเก่าไว้ ซื้อคลัง Premium Stash Tab อันใหม่ไปเลย หรือไม่ก็ซื้อแบบ bundle จะประหยัดกว่า แต่ถ้าใครขี้เกียจกดเยอะๆ ก็จัดแบบ Quad Stash Tab ไปเลยครับเบิ่มแต่ว่ากดช่องเดียวจบ นอกนั้นนะครับก็จะเป็น Gem Stash Tab Unique Delirium และก็ Potion ครับ ด้วยตัว Potion ผมแนะนำให้เอาไว้ท้ายสุดนะครับ ด้วยความที่ Potion เนี่ยเรา มันไม่มีประเภทเยอะขนาดนั้นครับ มีนิดๆหน่อยๆ แล้วเราก็ไม่ได้เก็บทุกอันอยู่แล้ว ส่วน gem เนี่ยสำคัญครับ ที่เหลือก็แล้วแต่เลยครับว่า Essence Delirium หรืออะไรก็แล้วแต่ รวมถึง mechanic อื่นๆในอนาคตนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเก็บพวก Currency Mechanic ต่างๆ ให้มันดูไม่รกมากก็แนะนำครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นคลังกิลครับ อันนี้ถ้าใครมีกิลอยู่คุณก็กดซื้อแล้วแต่ความชอบครับว่าอยากให้กิลมีคลังแบบไหนสะดวกยังไงตามนั้นครับสรุปแล้วนะครับตัวคลังเซลล์ช่วงนี้เนี่ยจะกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบสาม หรือก็คือวันที่ผมลงคลิปนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด หรือก็คือวันอาทิตย์นั่นเองครับ ใครที่ลังเลอยู่ก็ซื้อ Supporter Pack เอาแต้มแล้วก็ไปซื้อคลังซะนะครับ คุณภาพชีวิตของคุณเนี่ยจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดกันเลยทีเดียว แนะนำย้ำนะครับว่าซื้อถ้าจะซื้อแต้มซื้อ Supporter Pack ไม่ต้องซื้อแบบเติมเป็นแต้มเฉยๆนะครับ เพราะซื้อ Supporter Pack ก็ได้แต้มเท่ากับเราเติมแบบแต้มเต็มๆ ที่สำคัญยังได้ skin ด้วยนะเออแต่ว่าถ้าใครนะครับไม่รู้ว่าจะเติมให้มันถูกยังไง แนะนำสปอนเซอร์ของผมครับ Apple Mint คือถ้าใครอยากจะเติมแพ็ก Path of Exile สอง ก็สามารถไปเติมที่ Apple Mint กันได้ครับ แถมใส่โค้ด LeBlaC ห้าหก ได้ส่วนลดด้วยเด้อ อย่าลืมไปเติมกันนะครับ และก็ขอขอบคุณเหล่า supporter ที่กดสมัครสมาชิกเข้ามาในช่องของผมนะครับ ถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ย ผมก็คงจะเหี่ยวเฉาและก็ไม่ค่อยมีกำลังใจเท่าไหร่ ขอบคุณมากๆจ้า ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปเพิ่มนะครับ ก็สมัครกันเข้ามาได้ครับ ได้รูปลูกเต๋าสีต่างๆเนี่ย อยู่ข้างหลังชื่อด้วยนะ เบนจามินอุตส่าห์ปั้นขึ้นมาเลย สวยอยู่เด้สมัครกันได้ ขอบคุณจ้า และสุดท้ายยิ่งกว่าสุดท้ายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือถ้าอยากพูดคุยอะไรกันก็จอย Discord ของ Channel ผม ลิงก์อยู่ใน Description นะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ที่ดูกันจนจบไปแล้ว ไปจ้า